อืม อืม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิงแล้วก็
ช่องสุริยาครับผม
ครับช่องสุริยาวันนี้เรามีเมนูจะนำเสนอ แต่วันนี้อาจจะผิดคอนเซปต์ไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าว่าจะเอาเอ่อเมนูนั้นมาทำในเอ่อหน้ากล้องตรงนี้เลยนะครับ ผมแต่ช่องสุริยามันปรุงแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ถามกันเลย
ครับวันนี้มีมีลาบหมูครับ
ครับเมนูลาบหมูครับผม
ครับผมมีลาบหมู
นี่ เบิร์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 อย่างไรมันสิความครับว่าไอ้ช่องสุริยาที่เอา
เอาเทเทเลยเอา
เฮ้ย
มา
ไงทานได้กินอย่างเดียวเลย เบิร์เลยครับเบิร์เลย โอ้โหเพิ่นว่าบ้านเพิ่นมักแบบลาบใส่น้ำได้หลายน่ะนะวะ
อ่า อืมผมลงมือเลย
มักบ่แบบนี้
ผมชอบมากเลย
ครับโหมีผักด้วยครับ มีผักมีผัก
มีน้ำ อืม
สดดังๆเลยแม่เว้ยเขาเสียดายเขามาหน่อยโพด
อืม อืมในทางกระหล่ำเลย
ครับมีกระหล่ำด้วยว่าจะเอาแตงกวามาแต่ด้านหาไม่เจอ
อืม อืม ผมหอมมากเลย
สมกับมาอยู่เดิมหิวเขา หิวเขาบ่
อืม
งา นี่ครับสวัสดีครับเอ่อสวัสดีปีใหม่นะครับผมเอ่อวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม
ครับผม
เอ่อในปีเอ่อไม่อีเอ่อสองสามเดือนข้างหน้าสี่เดือนนะครับรอชมนะครับฉลุยยูทูบเบอร์โครงการสามนะครับผม
อืม
แสดงนะผมเด้อ
ครับผมครับ
เออ ยอมแพ้เลยกับอุปสรรคเดี๋ยวจะพาไปหาไอ้เจนนี่ดอก
อืม
ไอ้เพิ่นซอยเบิ่งหาผู้ติดตามให้ กระลำแพงครับช่วงนี้หมูก็แพงครับ
อืม
สามขีดหกสิบบาท
อืม อันนี้ก็เวลาเที่ยงนะครับ
ครับเที่ยง เออสงสัยยังอันสองสุริยาเขามักเออมาซักไปเลยคุยเรื่องธุระแล้วตัวคือบ่ค่อยอ่านบ่ค่อยตอบฮะ เราอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังเลย
ผมไม่อยากคุยกับใครครับ เป็นช่วงเวลาที่ผมดูหนังครับ
เบิ้งสิเบิ้งตลอดแต่บ่ครับผมว่าสองสามมือกำลังมาอ่านเลยครับเห็นในนี่
ครับผมดูหนังฮอลลีวูดครับ
เบิ้งเลยจำมาใส่ในการแสดงเฮาได้ได้ระสากเออเฮาจังสิเป็นื
อ ม
เออเบิ้งมันจังเดียวบ่แม่นเฮาต้องเบิ่งจำเอาฉาก character ของเขามานำ
อืม ไม่พูดอะไรมากขี้เกียจพูด
บ่วงมีอยู่บ่ตักวะ นี่ครับเบิ้งครับผู้ชมครับ
หวานเหรอ
หวานบ่
ลำ
ใส่น้ำตาลอยู่บ่
ผักกะหล่ำหวาน
คนหลายเป็นคนใส่ยากเลย อ่ะ ทักไปถ้าไม่เป็นเนี่ยมันสุระตอบไหมวะ
ครับผมครับ
ถ้าบริษัทไปเรียนในหัวมันตัวดอก
อืม
ถ้าไม่จำเป็นนั่น
อืม
จะถ้าไม่อยากเป็นอีเขาบ่อยากโทษดอก หัวแบบปีหัว
ไม่ใช่ครับอืม คือแค่ชวนมากินลาบหมูครับอย่างนี้
ครับลาบหมูครับ ว่าไม่สิได้ยินเสียงตัวอยู่บ่วะ
อืม
เออช่วงนี้มันเขาบอกบ่ค่อยดังครับ
อืม เพิ่งตื่นครับ
ตื่นยังง่วงมือนี่ฮะ
แปดโมงเลย
โอ้ มีภาพสู้ทราบไปสื่อเสือเครื่องราชครับ ไอ้ห้อยเงินพ่อครับยืมผมไปครับ
มันนอกเนาะซื้อเรียนแบบ
อืม ซื้อเหรียญไปคู่ขบขบอยู่โอ้ยแม่ค้าเดี๋ยวขายแพงซื้อเนี่ยก็บ่ได้เว้ย
อืม
โอ้มีการต่ออีกเลยว่ะ
มันนอกก็ซื้อเหรียญ เนาะ
โอ้ยมาเข้ากับมาตัวอยู่โอ้
เขาก็ทำ
เออมากี่เขามามามา บายให้มาอีกไงก็ โอ้ทำทำทำเอา โอเคน้ำดอกครับมาอยู่ข้างล่างครับ ครับช้อนช้อนช้อน เราจะไม่พูดมากนะครับเพราะว่าเรากิน เนาะ
อืม
กินเขาเขาห้ามเว่าร้าย
มันยาก อืม
เฮ้ยผมว่าสิสั่งซื้อกล่องอยู่แต่ว่าอืมกล่องมันแบบได้แล้วแต่ว่าแต่พันโอนเงินซื้อครับ เขาจะมาแลกเงินสดให้เป็นเงินในบัญชีแต่ว่าธนาคารมันปิดไปหาแลกกับใครเขาก็ไม่มี
อืม
โอ้แดดไล่แล้วครับพี่น้อง หลังจากนั้นเขาไม่จะจบคลิปเลยครับ ไม่ใช่เงา ครับคำสุดท้ายครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายครับ
อืม รสชาติมันได้
ได้ผมยำกันนะครับท่านผู้ชมเลยแล้วจะจบคลิปแล้ว ขาดได้อันนั้นเนาะ เนาะ
อืม
อืม
อ้าว
เดี๋ยวให้ผมยำก่อน
ช่วงนี้อากาศหนาวครับ
อืม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิง เออก็ว่าจะหาจะไปหาบ่าวเท้าสักหน่อยแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้เลยครับผม
ครับผม
หาเบอร์โทรก็ก็ไม่เจอทักไปทางเฟซก็แบบคงจะไม่แบบตอบหรอกครับเพราะว่า
ครับ
คนเยอะคนแบบคุยตามเยอะเออก็เข้าถึงตัวยากหน่อย
ครับ
แล้วก็ช่องสุริยามีอะไรจะบอกไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้ยไม่มีแล้วบริษัทที่
ไม่มี ไม่มี
ครับก็อย่าลืมนะครับช่องสุริยานะครับผมอย่าลืมนะครับไปติดตามมันด้วยนะครับผม ไปแต่คลิปหน้าอยากทำให้ทำเมนูเมนูอะไรกันก็ขอกันมาได้นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ